เตภิกขูขึ้นมานะครับ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวะทันติย่อมกล่าวอิติว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญอาจาริโยอันว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลายตัวนี้ขึ้นมานะครับ เอโสนั่นสหายกะภิกษุคืออันว่าภิกษุผู้เป็นสหายตุมหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้เถเร ครั้นเมื่อพระเถระปหินันเตส่งไปอยู่ศาสนังซึ่งกล่าวสารปุนับปุนังบ่อยๆเอวังอย่างนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นสหิตวาอดกลั้นแล้วกาลังสิ้นการโถกังหน่อยหนึ่งอสักโกนโตไม่อาจอยู่สหิตุงเพื่ออันอดกลั้นอปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีกวจเนครั้นเมื่อคำอิติว่าอาจารโยนว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลายวันทติย่อมไหว้ตุมเห ซึ่งท่านทั้งหลายอิติดังนี้เตหิภิกขูหิขึ้นมานะครับอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกล่าวแล้ววัตวากล่าวแล้วอิติว่าเอโสตุมหากังอาจาริโยขึ้นมานะอันว่าอาจารย์ของท่านทั้งหลายนั่นโก คืออันว่าใครอิติดังนี้ วจเนขึ้นมานะครับวจเนครั้นเมื่อคำอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาจาริโยอ่านว่าอาจารย์อัมหากังของกระผมทั้งหลายขึ้นมานะครับสหายกะภิกขุคืออันว่าภิกษุผู้เป็นสหายตุมหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเต กล่าวแล้ววัตตวาตรงนี้ครับวัตตวากล่าวแล้วอิติว่าปณะก็กิ่งอันว่าอะไรตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอุคยิตังเรียนเอาแล้วสันติเกในสำนักตัสสะอาจริยสะของอาจารย์นั้นนิกายเยสุในนิกายทั้งหลายทีฆานิกายาทีสุมีทีฆานิกายเป็นต้นหนา นิกายโยอันว่านิกายอัญญตโร อย่างใดอย่างหนึ่งตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอุคายโตเรียนเอาแล้วคิงหรือเราขึ้นบาลีว่าตุมเหหิกับ อุคายโตเพราะประธานคือนิกายโยตรงนี้ต้องใส่คำว่าหนาเข้าไปนะครับเพราะเป็นจำนวนที่รวมกันอยู่ปิตะเกสุในปิฎกทั้งหลายตีสุสามหนา ปิตะกังอันว่าปิฎกเอกังหนึ่งตุมเหหิอันท่านทั้งหลายอุคอิตังเรียนเอาแล้วกิงหรืออิติดังนี้ตรงนี้ขึ้นตุมเหหิอุคอิตังเพราะประธานคือปิตะกัง นะครับปิฎกสามปิฎกรวมกันอยู่มาแยกเป็นปิฎกเดียวเราจึงเติมคำว่าหนาเข้าไปนะครับจินเตสิคิดแล้วอิติว่าโสภิกขุขึ้นมาอันว่าภิกษุนั้นณชานาติย่อมไม่รู้คาถังซึ่งคาถาจตุปะทิกังปีแม้อันประกอบแล้วด้วยบทสี่โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นก็เยตวาถือเอาแล้วปังสกูลังซึ่งผ้าบังสุกุลปวิโถเข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่าปัปปจิตะกาเลเอวะในการแห่งตนบวชแล้วนั่นเทียวโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นละพิได้แล้วตรงนี้ไม่ต้องขึ้นประธานมาใหม่นะครับ ละพิได้แล้วอันเตวาสิเกซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลายพหูวตะมากหนอนี้รวบด้วยตุงปัจจัยตรงนี้นะครับมายาปัญหังปุจิตุงอันว่าอันเราถามซึ่งปัญหาตัสสะอาคตะกาเลในการแห่งภิกษุนั้นมาแล้ว วัตติย่อมควรอิติดังนี้ตุงปัจจัยมากับวัตติก็อันว่าอันนะครับอปรภาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีกเถโรนว่าพระเถระอาคโตมาแล้ว ทัดถุงเพื่ออันเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาทเปตวาเก็บไปแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรสันติเกในสำนัก สายกเถระสะของพระเถระผู้เป็นสหายคันตวาไปแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังจะเอวะซึ่งพระศาสดาด้วยนั่นเทียววันทิตวาไหว้แล้วอสีติมหาเถเรจะซึ่งพระเถระผู้ใหญ่80รูปทั้งหลายด้วยปัจจาคมิกลับมาแล้ววสนัฏฐานังสู่ที่เป็นที่อยู่สายกเถระสะของพระเถระผู้เป็นสหายอะถะครั้งนั้นตัดบทเป็นอัฏฐะบกอัสสะนะครับโสสายกัตเถโรอันว่าพระเถระผู้เป็นสหายนั้นขึ้นมาปุคลังยังบุคคลขึ้นมานะครับกาเรตวาให้กระทำแล้ววัดตังซึ่งวัดอัสสะเถระสะแก่พระเถระนั้นขเยตวาถือเอาแล้วอาสนังซึ่งอาสนะ สามัปปมานังมีประมาณเสมอกันนิสีทินั่งแล้วจินตเนนะขึ้นมาด้วยอันคิดอิติว่าอาหังนั้นว่าเราปุจิตสามิจักถามปัญหังซึ่งปัญหาอิติดังนี้ตัสมิงกเนในขณะนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาจินเตตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับจงดำริแล้วอิติว่าเอโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นวิเหเทตวาเบียดเบียนแล้วปุตตังซึ่งบุตรมะมะของเราเอวะรูปังผู้มีอย่างนี้เป็นรูปนิปัตตยะพึงบังเกิดนิระเยในนรกอิติดังนี้จะรันโตวิยะ เป็นราวกับว่าเสด็จเที่ยวไปอยู่วิหารจาริกังสู่ที่จาริกในวิหารหุตวาเป็นคันตวาเสด็จไปแล้วเตสังภิกขูนังนิสินนัฏฐานังสู่ที่แห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนั่งแล้วอนุกัมปายะเพราะทรงเอ็นดูตัสมิงภิกขุสมิงในภิกษุนั้นนิสีทิประทับนั่งแล้วพุทธาสเน บนพุทธอาฏปัญญเตอันบุคคลปูลาดแล้วหิจริงอยู่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสีทันตาเมื่อนั่ง ตัทธะตัทธะฐาเนในที่นั้นนั้นปัญญาเปพุทธาสนังปัญญาเปตวาวะปูลาดแล้วซึ่งพุทธอาเทียวนิสีทันติย่อมนั่งตัวนิสินทาเป็นอันตปัจจัยที่แปลว่าเมื่อเพราะซ้ำกับธาตุตัวนี้นะครับเตนะเพราะเหตุนั้นสัทฐานว่าพระศาสดานิสีธิประทับนั่งแล้วอาสเน บนอาสนะปกติปัญญเตเอวะอันบุคคลปูลาดแล้วตามปกตินั่นเทียว